สวัสดีครับพบกันทุกวันกับความรู้ของเก่าในทุกๆวันนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการแยกเอาตัวเหล็กออกจากตัวมีเนียมอันนี้เป็นฝาดรัมเบรกนะฮะดรัมเบรกของรถจักรยานยนต์ ซึ่งฝาตัวนี้มันจะตัวมีตัว เหล็กที่ติดอยู่กับมีเนียม ซึ่งมันเป็นเหล็กส่วนน้อยนะเป็นเหล็กส่วนน้อยแต่เวลาเราไปขายทางร้านรับซื้อนะถ้าไม่ใช่ร้านประจำหรือ ไม่ใช่ร้านที่เราไปส่งบ่อยๆเนี่ย เขาจะรับซื้อเป็นราคาเหล็กนะเป็นราคาเหล็กซึ่งจะมีราคาถูกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ มันจะทำให้เราเพิ่มราคาขึ้นก็คือวิธีการเอาตัวเหล็กออกจาก ตัวฝาดรัมเบรกนะซึ่ง ฝาดรัมเบรกตัวหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเศษเหล็กน้อยมากนะครับมีอยู่2ตัวเองนะมีอยู่2ตัวเอง มาดูวิธีการเอาออกกันนะครับใส่ถุงมือใส่หน้ากากให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันนะครับ safety ความปลอดภัย อันนี้มันจะมี เหล็กที่มันเป็นเดือยออกมา มันเป็น เหล็กมันเป็นเสา ทำหน้าที่ ยึดผ้าเบรกไว้นะฮะเป็นทำหน้าที่เสายึดผ้าเบรกไว้ เสาตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับใช้ตัว แก๊สเนี่ยเป่าออก เป่าทำแป๊บเดียวนะครับทำแป๊บเดียว ลนแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วไอตัวไอเหล็กตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะเป็นอีกหนึ่งวิธี ถ้าเราไปสกัดออกก็ไอเหล็กตัวนี้ผมถือว่าแข็งนะฮะแข็ง แล้วก็ตีออกยากด้วยถ้าแรงไม่ถึงนะครับต้องใช้แรงมหาศาลเลยถ้าเราจะตีออก ถ้าทำแบบนี้ประหยัดเวลาแล้วก็ ประหยัดแรงนะฮะไม่ต้องออกแรง นะฮะ <coughs> ลนไปให้ตัวมีเนียมมันร้อนแล้วก็ค่อยๆเขี่ยออก เดี๋ยวตัวเหล็กมันก็หลุดออกมา ออกเรียบร้อยนะฮะออกเรียบร้อย ต่อไปเราจะเอา บูท เอาบูทออกนะฮะเนี่ย บูทอยู่ตรงกลางเนี่ยซึ่งมันเป็นรูของแกนล้อเป็นรูของแกนล้อเราต้องเอาออกอันนี้มันเป็นเหล็กนะเป็นเหล็ก ถ้าอยากให้แน่ชัดนะท่านผู้ชมถ้าไม่เชื่อนะไม่เชื่อเอาเหล็กดูดมาดูดดูเลย เอาแม่เหล็กมาดูดดูนะฮะมันจะมีเหล็กติดอยู่ บางร้านรับซื้อของเก่าถ้าเราไปส่งเขาบ่อยๆเป็นเจ้าประจำของเรานะครับถ้ามีเหล็กติดไปนิดๆหน่อยๆนะเขาอภัยให้นะครับเขาอภัยให้ แบบว่าไม่น่าเกลียดเกินไปอ่ะบางทีเราทำงานไปนะเราคัดแยกไว้ให้เขาแล้ว ส่วนมาก แยกเป็นมิเนียมล้วนไปนะแล้วก็มันจะมีตรงที่ชิ้นส่วนบางชิ้นเล็กๆน้อยๆ ที่เราพลาดเราหลงเราลืมนะฮะเขาก็ อนุโลมให้เราก็ซื้อในราคามิเนียมเหมือนเดิมนะครับ ลนให้มันทะลุเลยนะฮะลนให้ตัวมิเนียมทะลุเลยลนไปแล้วเราก็ เขี่ยออกไปด้วยนะทั้งลนทั้งเขี่ยออกนะครับเพื่อให้ตัวมิเนียมมันทะลุเราจะได้ตีออกง่ายๆนะฮะ ทำงานแป๊บเดียวนะต่อหนึ่งตัวใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วนะฮะ เวลาทำก็เอาไป หาเหล็กนะหาเหล็กมาลองด้วยนะครับหาเหล็กมาลองอย่าไปวางไว้กับพื้นนะครับเดี๋ยว ตัวหัวแก๊สเนี่ยที่เราตัดเนี่ย มันไปโดนปูนนะครับมันจะทำให้ปูนเนี่ยกระเด็นใส่เรานะครับ เมื่อเราลนออกมาแล้วนะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ตอกออกนะครับมันก็ออกมาแล้ว แค่นี้เราก็จะขาย ได้ <coughs> เป็นแบบมิเนียมแบบ เต็มตัวเลยนะมิเนียมแบบเต็มตัวเลย แล้วก็จะเอา แม่เหล็กนะมาดูดให้ดูนะครับดู ตัวเช็คดูว่า มันมีเหล็กติดอีกไหมนะก่อนที่จะเอาไปส่งให้ร้านเขา เนี่ยฮะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะสำหรับการเอาเหล็กนะแยกเหล็กออกจากตัวมิเนียมก็เอามา เป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้แก่กันนะครับสำหรับความรู้ของเก่าในวันนี้ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ